ทุกคนเชื่อเรื่องพญานาคกันไหมครับ สวัสดีจากดินแดนอันไกลโพ้นครับทุกคน วันนี้ไกด์พงษ์จะพาทุกคนมาเยือนดินแดนสุดดิน ถิ่นนี้มีตำนานเป็นที่สถิตของพญานาคีนาคา กลางทะเลสาบสงขลาพัทลุง สายมูไม่ควรพลาด ธรรมชาติคือดีสุดๆ นี่คือประภาคารเจดีย์สีทองนะครับ ถือว่าเป็นประภาคารแห่งศรัทธา ชุมชนที่ออกหาปลาทางทะเลสาบเวลามีลมมีฝน ถ้าเห็นเจดีย์นี้ก็จะได้กลับเข้าฝั่งได้ถูกต้องนะครับ ตรงนู้นที่เห็นคืออุทกสีมานะครับ เป็นพื้นที่อุปสมบท วัดนี้ไม่มีโบสถ์นะครับ ก็เลยใช้อุทกสีมา อ๋อ มีนางเงือกด้วย โอ้มีพระอภัยกำลังรออยู่นะครับรอผู้ชมอยู่ พระเจดีย์สีทอง สายมูต้องไม่พลาดนะครับ ตอนนี้ มีเจ้าแม่กวนอิม นี่มีพระองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากเลยครับ พระองค์ศักดิ์สิทธิ์มากเลย มีตาคูหมอโนราด้วย นะโมพุทธายะนะมะทะคะ จะภะกะสะมะอะโอนิพพานังปรมังสุขังนิพพานังปรมังสุขัง นี่ตาคูหมอโนรา ขอให้ลูกโชคดีมีชัยถูกหวยเลยทรัพย์นะตาคูหมอโนรา
ทรงสง่างามล้ำองค์พ่อผู้ดำแสนสิริจันทรา บารมีองค์พญานาคราชข้านกเกิงเกษาสัทธาสีน้อมถวาย
สุดแดนดินพัทลุงฝั่งตะวันออกกลางทะเลสาบสงขลานะครับ นี่ผมจะวิ่งเร็วๆสักคลิปนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าเป็นใกล้หมดใกล้ค่ำแล้วครับ เพื่อให้ถึงหัวใจแห่งศรัทธา ประภาคารเจดีย์กลางทะเลสาบสงขลานะครับ นี่พญานาคสวยงามมากเลยครับ อืมถึงแล้วครับนี่คือพระเจดีย์สีทองนะครับ อยู่กลางทะเลสาบสงขลาเรามีการปรับพื้นที่มาก่อนตรงนี้จะเป็นโขดหินนะครับ เจดีย์ตั้งอยู่บนโขดหิน บรรยากาศของชุมชนครับบรรยากาศของวัด เป็นพระเจดีย์ทรงศรีวิชัยนะครับ นี่จะเห็นแล้วครับเราอยู่ สุดแผ่นดินจริงๆเลย นี่คือพื้นที่กลางทะเลสาบสงขลานะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ทำมาหากินชาวประมง ฝั่งที่เป็นสถิงพระครูขุดคลองลีนะครับ นี่เมื่อกี้ก็ อ่าสันหลังพญานาคอยู่แบบนี้ครับ สวัสดีจากดินแดนอันไกลโพ้นครับทุกคน ที่นี่คือวัดชนทาวดีเกาะโคบตำบลเกาะหมากอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุง ดินแดนสุดดิน ถิ่นนี้มีตำนานเป็นที่สถิตของพญานาคีนาคา กลางทะเลสาบสงขลาพัทลุง สายมูไม่ควรพลาด ธรรมชาติคือดีสุดๆ